อุ้ยเอาใส่พริกก่อนอันดับแรก ไอ้พริกคั่ว สาวออมเลยพี่น้องมาแบบโอ้โห คักๆเลยครับผม อันนี้พริกผงครับผม หนึ่ง สอง สามพี่น้องโอ้ยพี่น้องมาแบบจัดๆแดงเดือดมาแซ่บๆว่าแม่ครับผม อืม โอ้ อืมมึงเดียว ลุยพี่น้อง สวัสดีครับมาพอกับว่าแม่พากินพี่น้อง ขออยากคนก็เด้อพี่น้องโอ้ย เต็มที่แล้วพี่น้องมาเนี่ย ได้ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กพี่น้องโอ้ยจะว่ามัน คึดอยากนะเมนูคึดอยากครับผม มาแบบแดงเดือดแล้วก็ได้ขาไก่พ่อพี่น้องมาดิโอ้ คึดอยากเมนูคึดอยากอีกแล้วเฮาพี่น้อง อือหือ เบิ่งจะได้พี่น้องเอ้ย ใส่ไอ้ กากหมูสะออมเจียวแล้วก็ พริกผัดพี่น้องโอ้ย แบบสไตล์มาล่าครับผม มาแซ่บๆเอาหมอแม็กเด้อพี่น้องเลย อือหือ โอ้ แซ่บพี่น้อง โอ้ยมึงไงพุ่นนะ อือหือ อ๋อแซ่บขนาดพี่น้อง อื้อหือ อกไก่ ได้เนื้ออกไก่เลยเหรอขาไก่พี่น้อง อือหือ อือ โอ้ อืมแซ่บฮะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เส้นไหมครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แล้วก็ตีนไก่พี่น้องมาแบบจัดๆแดงเดือดมาแซ่บๆว่าแม่ครับผม อืม โอ้ อืมมึงเดียว ลุยพี่น้อง อือหือเวอร์ครับ อือหือ เราไม่อยากวางซ่อนพี่น้อง <laughs> แซ่บเลย อืม อืม โอ้โห แซ่บคักแซ่บเนี่ยแท้พี่น้อง <coughs> ปาด พริกเนี่ย <coughs> โอ้ยแดงเดือด อืมพริกหน่วยครับพี่ อืม โอ้โห ปลาโอ้ โอ้ย เสียบคักเสียบเนี่ยแท้พี่น้องเลย อืม โอ้แซ่บ ไก่เปื่อยกำลังพอดีโอ้ ได้การขนาดพี่น้อง มันจะมีลูกโดด อือหือ อือหือ โอ้แซ่บ โอ้ อือ โอ้ สุดยอด พี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเอา โอ้ย โอ้ขี้มูกไหล ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อแม่ครับผมโอ้ยเป็นเกียรติอย่างไรครับผม มือหนังมือไม่บอกกันไหมพี่น้อง นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับ สวัสดีครับ